สวัสดีค่ะ เรามาดูคำทำนายดวงชะตาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันนะคะ ราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ด้านความรัก เดือนมกราคม ท่านที่มีคู่ระวังปัญหาขัดแย้งรุนแรง เกิดป่วยไข้ หรือสูญเสียบางรูปแบบ ท่านที่กำลังมีรัก มีโอกาสสูงที่รักจะแตกแยก ท่านที่ไม่มีคู่รัก จะได้เพื่อนที่ดีเป็นคู่รัก เดือนกุมภาพันธ์ คนรัก คู่ลับ คู่ครอง จะนำโชคมาให้ ลาภเกิดจากคู่รัก คู่มั่น คู่สมรสมากกว่าทางอื่น มีโอกาสพบคนถูกชะตาแบบรักแรกพบ เดือนมีนาคม ครอบครัวเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อชีวิตรัก บางท่านจะพบรักที่เริ่มต้นอย่างหวานชื่น กับคนร่วมงานที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เดือนเมษายน ถ้ายังไม่มีรัก จะพบรักที่น่าชื่นใจ หากมีคู่รักแล้ว อาจมีการเตรียมการสมรส ท่านที่เคยมีปัญหารักคาใจ จะมีช่องทางกลับมาปรองดองกัน เดือนพฤษภาคม จะมีคนน่ารัก คนมีเสน่ห์มาแวดล้อมใกล้ชิด มีสิทธิ์เลือกได้ ท่านที่ไม่มีคู่รัก หรือคู่ครอง บางท่านจะยกฐานะคู่ลับขึ้นมาเป็นคู่ครองโดยพฤตินัย เดือนมิถุนายน เข้าใกล้มิตรต่างเพศ คนรัก หุ้นส่วนต่างเพศให้ดี เอาใจใส่ ดูแลให้ดี จะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินเป็นจำนวนมาก ทรัพย์จะทวีเพราะมีรัก เดือนกรกฎาคม คนโสดจะมีคู่ครอง โดยไม่ต้องอาศัยพิธีกรรมใดๆ ไม่เสียค่าสินสอดทองมั่น หรือค่าธรรมเนียม จดทะเบียนสมรส ความรักเดือนนี้ไปได้สวย เดือนสิงหาคม หากมีรักแล้ว อาจพาคนรักมาเปิดตัวกับญาติพี่น้อง ถ้ายังไม่คิดมีรัก ก็มีญาติผู้ใหญ่เป็นพ่อสื่อแม่ชักให้สมใจ ท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็มีชีวิตรักชีวิตคู่ที่ดี เดือนกันยายน ดวงชะตากำหนดให้ต้องใกล้ชิดกับบุคคลวัยเด็กหรือเยาวชน แต่จะมีผลไปในทางที่ท่านไม่ต้องการให้เกิด จึงต้องระวังตัวเป็นพิเศษ เดือนตุลาคม ท่านมักเกี่ยวข้องกับกิจกรรมระหว่างเพศบางรูปแบบ หากเป็นคู่รักกัน อาจเกิดเรื่องรุนแรงถึงขนาดชิงสุกก่อนหาม หากมีคู่จะนึกถึงวันวานยังหวานอยู่ เดือนพฤศจิกายน มิตรต่างเพศที่เข้ามาเกี่ยวข้องในระยะนี้ มักมีปัญหาติดมาด้วย อาจนำความเดือดร้อนมาให้โดยเฉพาะคนที่กำลังมีเจ้าของหรือเป็นม่าย เดือนธันวาคม ระวังรักใหม่จะปรากฏขึ้นเป็นมือที่สาม แทรกรักที่มีอยู่ อาจถึงต้องสละรักเก่า โดยเฉพาะรักใหม่ที่จะมีกับเพื่อนเก่าถ้ายังไม่มีรัก จะพบรักที่ปลอดโปร่งแจ่มใส ด้านการเงิน เดือนมกราคม จะมีเงินหรือทรัพย์สินเข้ามาตอนปลายเดือน เป็นลาภที่เกิดขึ้นจากคนรัก คู่หมั้น คู่ครอง มากกว่าด้านอื่น จะได้ลาภจากผู้อ่อนเยาว์หรือบริวาร หรือฐานะในสังคมของท่าน จำนวนหนึ่งไม่มากนัก เดือนกุมภาพันธ์ ท่านจะทำเงินสดหาย หรือถูกโกง ถูกยักยอกผลประโยชน์ ท่านมีลาภในรูปแบบต่างๆ จำนวนน่าพึงพอใจ จะมีรายได้พิเศษผ่านเข้ามา เพื่อเพิ่มเป็นขวัญและกำลังใจแก่ลูกจ้าง ลูกน้อง บริวารท่าน เดือนมีนาคม จะได้รับข่าวเกี่ยวกับการสูญเสียผลประโยชน์ และรายได้หลักบางอย่าง ท่านได้ลาภจากการเดินทางไกล หรือได้รางวัลจากการแข่งขัน เดือนเมษายน ท่านเสียเงินเพราะสังคม มีการจัดเลี้ยงในบ้านหรือนอกบ้านมากกว่าหนึ่งครั้ง ผู้มีเกียรติหรือมีฐานะในสังคม ไปมาหาสู่บ่อยๆ ทำให้ท่านมีหน้ามีตาขึ้นในสังคม แต่ก็นำมาซึ่งรายจ่ายมาก เดือนพฤษภาคม มีลาภที่อาจไม่ใช่ในรูปทรัพย์สิน เช่น ได้คู่สมรสที่สวยงาม ฐานะดี หรือได้บุตร ได้ธิดา ได้รางวัลและคำชมเชย เป็นความดีความชอบในการทำงาน แต่เป็นรางวัลในรูปเงินทอง หรือตำแหน่งหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง เดือนมิถุนายน ท่านได้โชคดีเป็นพิเศษ จะได้โชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆ เป็นพิเศษจากลูกน้อง บริวาร ความคิดแจ่มใสขึ้น รายได้สูงขึ้น ความสำเร็จในการงานก็สูงขึ้นตามด้วย เดือนกรกฎาคม ญาติมิตรที่มีฐานะดี จะช่วยเหลือหางาน หรืออาชีพเสริมให้ท่าน รายได้ประจำดีขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในทางการงาน ท่านจะได้บริวารที่ดี มีความสามารถช่วยให้งานยากๆเรื่องหนึ่งสำเร็จลงได้ รายได้ของท่านต้องเพิ่มขึ้นด้วย เดือนสิงหาคม พกเงินสดมากๆจะไม่ปลอดภัย อาจพบกับโจรผู้ร้าย ตีชิงแย่งปล้นท่าน จะได้ลาภลอยก้อนหนึ่ง แม้จะไม่มากนักก็ตาม เป็นลาภซึ่งได้จากความเห็นชอบของทีมงานหรือหมู่คณะ หรือผลประโยชน์ตามระเบียบขององค์กร เดือนกันยายน ดวงดาวไม่อำนวยให้ท่านหมุนเงินในระยะนี้ เพราะจะสูญจะหมดไปโดยไม่ยาก แต่ท่านโชคดีก็จะได้ลาภหรือได้ประโยชน์จากสิ่งที่ท่านเองหรือใครๆ ก็พากันลืมไปแล้วเช่น ค่าตอบแทนทางวิชาการที่ภาครัฐค้างอยู่ เดือนตุลาคม จะได้เงินทองทรัพย์สิน กำไรงามจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ ท่านที่ทำงานหรือมีกิจการในเรื่องเงินจำนวนมาก อาจผิดพลาด ทำให้สูญเสียยุ่งยาก เดือนนี้ต้องเตือนเป็นพิเศษให้ระวัง ไม่เช่นนั้นจะเป็นหนี้เพราะความสะเพร่าเผลอเรอ เดือนพฤศจิกายน ท่านมีรายจ่ายสูง แทบไม่พอใช้ในเดือนนี้ แต่จะได้ลาภเป็นเงินทองจำนวนมากในตอนปลายเดือน ท่านจะถูกล่อลวงหรือมอมเหล้า เป็นเหตุให้เสียทรัพย์ ไม่ควรยุ่งกับคนแปลกหน้าในทุกกรณี แม้คนคุ้นเคย ก็ต้องระวังพฤติกรรมของเขา เดือนธันวาคม ท่านได้รับการปรับรายได้ให้สูงขึ้น หรือมีรายได้เสริมพิเศษเพิ่มขึ้น โดยการทำงานที่ขยันหมั่นเพียรของท่าน ท่านจะได้รับเงินสดและสิ่งของมีค่าค่อนข้างมาก ซึ่งเป็นของขวัญที่ดีสำหรับท่าน ด้านการงาน เดือนมกราคม ตำแหน่งหน้าที่การงาน จะมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นในช่วงต้นปี หกสิบ ญาติมิตรที่จากกันไปนานๆ จะกลับมาหรือส่งข่าวดีทางการงานมาสู่ท่าน เดือนกุมภาพันธ์ ได้ลาภจากบริวารที่ซื่อตรงจงรักภักดี ได้บริวารใหม่ๆ ที่มีความสามารถมาช่วยการงานทำให้ขยายอาชีพหรือธุรกิจงาน จึงกว้างขวางออกไปได้ผลดี เดือนมีนาคม มีเพื่อนไปมาหาสู่มากกว่าหนึ่ง ถ้าเพื่อนต่างชาติหรือมีเชื้อสายต่างชาติจะทำธุรกิจการงาน ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของท่าน ถ้าเชื้อชาติเดียวกัน เขาจะยืมเงินหรือนำความยุ่งยากเรื่องงานมายังท่าน เดือนเมษายน มีการเปลี่ยนแปลงทางการงาน ลักษณะงาน หรือผู้ร่วมงาน อุปสรรค ข้อขัดข้องที่ไม่เคยปรากฏในงาน จะบังเกิดขึ้นโดยมีคนทำให้เกิด แต่ท่านไม่ควรสืบหาต้นตอ ทำงานไปดีกว่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ เดือนพฤษภาคม ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในการทำงานอดิเรก หรืองานบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ท่านได้รับรางวัล หรือข้อความยกย่องสรรเสริญ ความดี ความชอบในการทำงาน เดือนมิถุนายน จะพูดจาอะไรกับใครๆ ให้ทำด้วยความระมัดระวัง เพราะคำพูดของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้ฟังจะเข้าใจไปในทางอื่นง่าย เดือนกรกฎาคม ญาติ เพื่อนร่วมทีมงาน หรือบริวารที่มีฐานะดี จะช่วยเหลือการงาน หรือหาอาชีพเสริมมาให้ตามความถนัด หรือตามวุฒิของท่าน เดือนสิงหาคม มีญาติมิตรมาเยี่ยมบ่อยๆ พวกนี้มาทำให้ท่านมีรายจ่ายในการดูแล แต่ก็นำโชคลาภหรืองานใหม่ที่ดีกว่า มั่นคงกว่ามาฝากท่านด้วย เดือนกันยายน หมู่คนพร้อมใจกันอำนวยลาภให้ท่านจำนวนหนึ่ง เป็นการได้ลาภจากมติของหมู่คณะ หรือระเบียบของหน่วยงาน ไม่ใช่ลาภลอยและไม่ใช่ลาภจากการเสี่ยง เดือนตุลาคม จะพ้นภาระปัญหายุ่งยากเรื่องหนึ่งในด้านการงาน ซึ่งเป็นเรื่องตึงเครียดสำหรับท่านอยู่ ท่านที่ต้องทำงานโดยอาศัยความร่วมมือ พร้อมเพรียงของทีมงาน จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่อาจจะต้องสูญเสียบริวารลูกน้องไปส่วนหนึ่ง เดือนพฤศจิกายน ท่านมีโชคลาภ ได้รับเงินสดเข้ามาให้วนเวียนใช้จ่าย เป็นเงินที่ได้จากการร่วมงานกับคู่ครองหรือบริวาร จะลองให้แฟนไปซื้อลอตเตอรี่ดูก็ได้ จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่ต้องเริ่มต้น ด้วยเงินค่อนข้างสูงสำหรับท่าน เดือนธันวาคม จะมีผู้เสนองานใหม่ให้ หรือท่านได้ร่วมกิจกรรมสังคม แก่หมู่คณะที่เข้มแข็ง และมีอุดมการณ์โดยเปิดเผย มีเครื่องมือที่สะดวก และสถานที่ทำงานที่เหมาะแก่การทำงานเป็นอย่างดี ความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เดือนมกราคม จะมีการเปลี่ยนแปลงบุคลากร หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานเข้าขากัน ต้องเหินห่าง หรือทิ้งร้างท่านไปโดยภาระหน้าที่การงานของเขา เดือนกุมภาพันธ์ หากมีบริวารก่อความไม่สงบ เขาจะเชื่อฟังท่าน และยอมอยู่ในระเบียบของหน่วยงานมากขึ้น ท่านที่ถูกลูกน้องลองของจะก้าวพ้นวิกฤตไปได้โดยสะดวก เดือนมีนาคม จะมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนท่านในเรื่องการงาน เพื่อนฝูงที่เป็นผู้ใหญ่จะสนับสนุนในทางอ้อม เดือนเมษายน ความสัมพันธ์ของท่านกับเพื่อนบ้านไม่ปกติ มีการทำร้ายกัน ลักขโมยสิ่งของกัน มีเรื่องวิวาทจนต้องไปสถานีตำรวจ แม้ระวังก็ยังเกิดเหตุการณ์นี้อยู่ดี เดือนพฤษภาคม ญาติมิตร คนรัก หรือผู้ใหญ่ที่เคยเอื้อเฟื้อเกื้อกูล มีอันต้องห่างเหินกันต่อไป ระวังจะถูกแกล้ง ตำหนิติเตียนจากผู้ใหญ่ที่ไม่มีเหตุผล เดือนมิถุนายน การติดต่อกับคนแปลกหน้าระยะนี้ ต้องตั้งสติและพิจารณาให้ดี เพราะเขาจะไม่มาร้ายในวันนี้ แต่นานไปอาจนำเรื่องร้อนใจมาสู่ท่านได้ เดือนกรกฎาคม ท่านจะเกี่ยวข้องหรือมีโอกาสบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างกว้างขวาง ท่านต้องระวังคำพูดของท่านให้ดี จะมีการเข้าใจผิดหรือสื่อความหมายในทางลบ เดือนสิงหาคม ท่านจะได้เพื่อนใหม่เป็นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่มีใครจ้างเข้าทำงานแล้ว แต่ถ้าท่านคบไว้จะได้เพื่อนที่ฉลาดและสุขุม เป็นที่ปรึกษาได้ดีคนหนึ่ง เดือนกันยายน จะได้รับยกย่องจากสังคมหรือกลุ่มผู้ประกอบอาชีพเดียวกับท่าน ให้เข้ารับตำแหน่งใหญ่โตในสมาคมของเขา ถ้าเห็นว่าเสียสละเวลาให้ชมรมได้ ควรรับ เพราะจะนำความดีงามมาสู่ท่านในภายหน้า เดือนตุลาคม อาจได้พบพฤติกรรมที่ดูถูกเหยียดหยาม โดยที่เขาไม่รู้จักท่านจริง บริวารสร้างปัญหาเดือดร้อนใจให้ท่าน เดือนพฤศจิกายน ควรงดการเจรจา การต่อรอง การติดต่อเอาไว้ก่อน เพราะการทำอะไรในจังหวะนี้จะได้ผลในเชิงลบหรือถูกหลอกลวงให้เสียหาย เดือนธันวาคม จะถูกตาต้องใจกับต่างชาติ ได้ใกล้ชิดผูกพันกับมิตรต่างเพศ ผู้มีปัญญาหรือทรงคุณวุฒิ ทรงคุณธรรม เป็นคนธรรมะธัมโม ความสัมพันธ์ที่เริ่มในระยะนี้จะสานต่อ เป็นรักที่ประทับใจ ด้านอุบัติเหตุ เคราะห์ภัย อันตราย สุขภาพ เดือนมกราคม ต้นเดือนเป็นระยะเวลาที่ทำบาปขึ้น และได้รับผลรุนแรง ท่านควรงดเว้นการยิงนก ตกปลา ลวกหอย ฆ่าสัตว์ หรือสั่งให้เขาฆ่าสัตว์มาปรุงอาหารให้ท่าน จะมีเคราะห์ถึงบาดเจ็บ ล้มป่วย รวมทั้งไม่ควรทำบาปเรื่องอื่นๆ เช่น ลักทรัพย์ ผิดศีลข้อกาเม พูดปด หรือดื่มสุราเมรัยด้วย เดือนกุมภาพันธ์ ใครตีกัน ทะเลาะกัน อย่าเข้าไปดู เข้าไปใกล้ ลูกหลงที่จะได้รับนั้นรุนแรงมากกว่า โดนของจริง ท่านจะทำเงินสดหาย ถูกโกง ถูกยักยอกผลประโยชน์ ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความใดๆ จะนำความเดือดร้อนมาให้ในไม่ช้า เดือนมีนาคม ธุรกิจหรือกิจการของท่านที่อยู่ไกลตา หรือพี่น้องของท่านที่อยู่ห่างไกล จะมีปัญหายุ่งยาก ต้องการให้ท่านช่วยเหลือ ท่านควรเอาใจใส่เป็นพิเศษ สุขภาพท่านจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ดูแลตัวเองด้วย เดือนเมษายน ระวังจะหลงทางระยะใกล้ๆ หรือลืมเรื่องสำคัญอันทำให้เกิดอันตรายได้ เช่น ลืมดับไฟ ลืมปิดแก๊สก่อนออกจากบ้าน สิ่งแวดล้อมและสถานภาพของท่านมีแนวโน้มว่าจะเกิดเคราะห์ เดือนพฤษภาคม ท่านจะได้เดินทางไกล เป็นการเดินทางที่มีอุปสรรคขัดขวางบ้าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับยานพาหนะ พี่น้องของท่านมักถูกหลอกลวง บริวารของท่านจะก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นในที่ทำงาน หรือโรงเรียนของพวกเขา เดือนมิถุนายน ท่านจะยุ่งยากเพราะเด็กหรือคน อาจมีคนหายไปจากบ้าน กว่าจะตามกันเจอก็ยุ่งยาก ท่านจะย่อหย่อนในการดูแลเด็กและคนชรา การกินอยู่หลับนอนของท่าน ไม่เป็นไปตามหลักอนามัย ส่งผลให้ท่านป่วย จะเกิดเหตุร้าย หรือการเข้าใจผิดที่เป็นอันตรายต่อท่าน ถ้าท่านเข้าไปใกล้ชิดนักเลง เจ้าพ่อหรือผู้มีอิทธิพล เดือนกรกฎาคม ท่านจะตกอกตกใจเพราะอุบัติเหตุภัยทางน้ำ หรือมีน้ำเป็นเหตุร่วม กับเพื่อนฝูงเป็นกลุ่มเป็นคณะ ท่านมีเคราะห์แปลกๆ ไม่ควรเผชิญหน้ากับศัตรู ไม่ควรฝ่าฝนหรือพายุใหญ่ หรือฝ่าฝูงวัวควายที่ถูกต้อนมาตามทาง พวกนี้เป็นเหตุแห่งเคราะห์ของท่านได้ทั้งนั้น ไม่ควรเข้าไปใกล้คนบ้าหรือคนเมาด้วย เดือนสิงหาคม จะถูกเพื่อนใกล้ชิดเบียดเบียนเงินทองบ่อยๆ จะต้องระวังโจรภัย หากถือเงินก้อนค่อนข้างใหญ่ ระวังจะเสียเงินเพราะการลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ หรือเงินออมที่ท่านมี จะทำให้ท่านสูญเสียเงินถึงขนาดหมดตัว เดือนกันยายน การเดินทางทางเรือไม่ปลอดภัย เรืออาจล่ม หรือเกิดอันตราย อาจหกล้มในที่ลื่น หรือเปียกชื้น อาจทำรถราพาหนะล้ม ถ้าท่านขับรถฝ่าฝนหรือลงไปในพื้นที่ที่มีน้ำขังชื้นแฉะ เดือนตุลาคม จะประสบปัญหาร้อนใจรุนแรงเรื่องหนึ่ง หากทำให้ผู้ใหญ่คนแก่ หรือผู้สูงอายุตกใจเสียใจ ระวังจะมีคนเข้ามาทำร้ายกันถึงในบ้านท่าน ไม่ควรไปไกลบ้าน หรือไปค้างอ้างแรมที่ไหน เพราะจะพลาดโอกาสดีๆ โดยที่ไม่รู้ตัว เดือนนี้โชคดีของท่านอยู่ที่บ้าน อยู่รอรับโชคดีกว่า เดือนพฤศจิกายน ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติตามฤดูกาล จะเป็นเหตุให้ท่านป่วยไข้เล็กน้อย แม้ท่านจะไม่เป็นมากก็ตาม ร่างกายท่านไม่ค่อยแข็งแรง ภูมิต้านทานลดต่ำมาก ถ้าป่วยไข้เล็กน้อยประเภทปวดหัวตัวร้อน จะมีอาการเหมือนป่วยรุนแรง หรือประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่ได้รับผลรุนแรง ฉกาจฉกรรจ์กว่าที่เป็นจริง และเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคม ท่านไม่ควรเล่นน้ำนานๆ แข่งเรือหรือเดินทางโดยทางเรือ หรือเที่ยวทางเรือ เพราะมีเคราะห์จะเกิดเหตุร้ายในเรือนั้น เช่น ไฟไหม้ในเรือ หรือเกิดทะเลาะกันวุ่นวายในเรือ บริวารซึ่งโตแล้วอาจได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บ หรือผ่าตัดเล็กน้อย ควรแนะนำให้พวกเขาไปบริจาคโลหิต เป็นการแก้เคล็ด จะส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยถูกกล่าวหา หรือใส่ร้ายว่าท่านกระทำการทุจริตต่างๆ หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมกับผู้ที่อยู่ในกรอบศีลธรรม จริยธรรมที่ดี